สวัสดีค่ะ ยายตาพัทยาจ้า <laughs> ยายตามากินป่นกบย่างจ้า อันน้องเพิ่นไปหาสี่ตัว อันเอื้อยมาย่างไว้ค่ะ ย่างก่อนจั่งมาต้มป่น ป่นกบกับเนื้อแดดเดียวจ้า เฮ็ดไว้นี่ เนื้อติดมันเด็ดนี่ ยายตามักเนื้อแดดเดียว ติดมันแหม ตัวอ้วนๆ ล่ะแหละน่ากิน <laughs> แล้วก็ผักชูรสลวกจ้า แล้วก็ผักบุ้งที่เอามาแต่บ้านแล้วเนาะ อันหลานน้องสาวเอามาฝาก ผักเขียลวกอยู่สวน กับปลาแดกบองจ้า ปลาแดกบอง แล้วก็ผักน้ำนี่แหละจ้า ของที่ซื้อมา เอาต้มจืดฟักยายตาเฮ็ดใส่บาตร ฟักแฟงหมูสับกับเต้าหู้ เอามาลองคอจ้า ขาดไม่ได้ ข้าวเหนียวสารคาม <laughs> หลายคักหลายเนี่ย จ้า ป่นกบ ยายตามักกินป่นกบย่างอัน ใส่ผักแป้นนำแหม เวลาเนี่ยเป็นผักแป้นใส่มันสิหอม อุ้ย
ว้าว
เผ็ดคัก บักพริกสวน พริกขี้หนูสวน เบิ่งคุยป่นกบยายตา <laughs> คำป่นกบยายตา ยังกินอยู่หลังบ้านจ้ะ อากาศดีคือเก่า คือผักคะน้า แซ่บกว่าคะน้า เพราะมันบ่แข็ง คือปลาแดกบอง โอ้ แซ่บป่นกบเลย ต้มจืด ฟักแฟง ผักยายตาก็ปลูกเองหลายหลาย หอมคัก ย่างแล้วมาป่นมันหอมเนาะ โอ้ย คุยกัน
ว้าว
แดกบองแซ่บอะ ปลาแดกบองเฮ็ดไว้เลย กระปุกบักใหญ่จ้า กินได้ทุกอย่างเลย คำป่นกบย่าง กบป่นย่าง
ว้าว
ผักบุ้งนาจ้ะ ลวกแล้วสีบางงามก็เป็นของน้องๆ หลานๆ ฝากมาให้กินด้วยความเต็มใจ คำป่นเป็นตาหน่ายเนาะ บ่เค็มมันพอดี คุยใหญ่ๆ ก็แซ่บ อยากกินปลาแดกเหม็นๆ มันมีแฮงกัน มันลืมฮอดต้มจืดอันเนี้ย สดป่น น้ำป่น ต้มหูไข่กัน โอ้ย แซ่บอีหลีมื้อนี้ แซ่บคัก ยายตามักใส่ผักแป้น ผักแป้นลาวบ้านเฮาแหม มันป่นมันสิหอม บางหม่องบางจังหวัดเพิ่นก็บ่ใส่ป่นเด้จ้ะ แต่ว่าสารคามบ้านยายตาวาปีปทุม บ้านนาข่า <laughs> มักใส่ผัก มักป่นบางอย่างใส่ผักแป้น แล้วเคยใส่ก็ใส่เบิ่ง ป่นปลาดุก ปลาเข็ง ป่นกบ คือกันกับผักแป้น เฮาตำมุนๆๆ แล้วก่อนสิออกเนี่ยค่ะ อันพันผักแป้นใส่แทนต้นหอมอะ มันแซ่บเด้อ ไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บก็บอกต่อๆ กันไป สดป่นอีกก่อน อุ้ย เผ็ดคัก โอ้ย ไปกินปลาแดก ปลาแดกน้อง ปลาแดกตวง น้องสาวล่ะ กินเนื้อ เป็นน้ำตก เป็นเนื้อแดดเดียว เป็นหยัง น้องสั่งเนื้อย่างติดมัน น้ำตกเนื้อติดมันจ้ะ เนื้อแดดเดียวติดมันน่ะ มักติดมัน กะเบิ่งเป็นยังอ้วน <laughs> มักแต่มันมัน ตามด้วยป่นกบ เธอต้องเสร็จฉัน <laughs> ต้มจืด ใส่บาตรพระอาจารย์คู่มื้อจ้ะ มีต้มจืดฟักแฟง หมูสับ จ้ะ อิ่ม มันกับข้าวก็ไว้แต่กินตอนเย็นจ้ะ ที่เฮ็ดหลายๆ นี่บ่แม่นว่ายายตาสิกินหมดเด้จ้ะ เอาไว้ให้พี่ให้น้องให้เอื้อยกินนำ แล้วก็เหลือแบ่งไว้อยู่ ตอนเย็นก็กินได้คือเก่า เฮ็ดกับข้าวมื้อละเทื่อ เฮ็ดกับข้าวมื้อละเที่ยสิเฮ็ดหลายๆนะจ้ะมื้อละเที่ย ตอนเย็นก็บ่ต้องเฮ็ดอีกเฮาอุ่นไว้เฮาใส่ตู้เย็นเก็บไว้ก็กินได้เฮ็ดหลายจั่งใดก็เก็บไว้กินคือเก่าบ่มีถิ่มมีหยัง คันเป็นเนื้อเป็น เนี่ยต้มยำเที่ยคนก็บ่ใครกินดอกให้หมากินคือเก่า <laughs> คนกับหมากินคือกันกินนำกัน จ้าลิตวนเขาเนาะน้องหมาเฮาให้กินก็ได้กินบ่ให้กินเขาก็บ่ได้กิน จ้ะคันไผมาแถวแถวพัทยาแถวสวนนงนุชเนี่ยค่ะแวะมาเบิ่งหมายายตาเด้อหลายคักหลายเนี่ย สิหาสิเป็นร้อยพุ่นล่ะอีกสี่ห้าแม่ก็สิออกลูกอีกอยู่มื้อนี้ยายตากับยายก็สิพาหมาไปฝากท้องไปหาหมอก็สิออกแล้วนะ เลยบ่ฮู้จักว่า มันสิออกจากตัวมันสิออกมื้อใดเพราะว่า คอกหนึ่งอันแม่ใหม่ ออกหกตัวตายหมดหมาตายหมดแล้วนอนทับ บัดนี้ยายตาเลยว่าสิให้ไปพา ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ฮู้จักสนิทกันดีโทรถามเพิ่นมาแล้วว่า อันเอาไปฝากเพิ่นไว้ เพิ่นสิเบิ่งให้ว่านะ เพิ่นสิเบิ่งให้ว่ามันจังไดสองแม่ค่ะโดยสองแม่สาวสิเอาไปกินอิ่มแล้วยายตาก็สิไปโรงพยาบาลหมาจ้า น้ำดื่มน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์น้ำดื่มแมมมอสค่ะ ขาดน้ำบ่ได้หันยายตาเผ็ดบอกแต่เลี้ยงหมาเลยลืม จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะจ้าให้ยายตาในเด้อ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย